สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกโปรโมชั่นพิเศษจากร้านแม่มะลิผ้าไทยที่เรามอบให้นะคะคุณลูกค้านะคะ วันนี้นะคะ เสื้อ คอกุ้น นี่ค่ะ เตรียมส่งคุณลูกค้านี่ค่ะ เสื้อคอกุ้นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ เสื้อผ้าขาวม้าใช่ไหมคะ เราก็มากุ้นคอนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายทอมือนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือนะคะ เราเอามากุ้นเก็บขอบนะคะเนี่ยค่ะ เก็บขอบเก็บรายละเอียดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้จะมีเป็นกระเป๋านะนี่ค่ะ แต่นุ่มมาทำเป็นลักษณะเป็นกระเป๋าเจาะนะคะ กระเป๋าเจาะแบบนี้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ใช้งานได้จริงนะเนี่ยค่ะ เป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าเจาะอยู่ด้านในนะคะ2ใบนะคะ2ใบ2ข้างแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ สีนี้สวยมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ สีนี้นะคะเป็นสีนะคะ เป็นเสื้อรุ่นที่นุ่มทำ pre-order นะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะคะ add ไลน์นะคะ mali0416 นะคะ ตัวนี้เป็นงาน pre-order คือ ใส่ไซส์ไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ 34 นะคะ มีไซส์ S เนาะ S M L XL 2XL นะคะ34 36 38 40 42 นะคะ คุณลูกค้านะคะ แจ้งไซส์เข้ามาเลยได้นะคะ คุณลูกค้าท่านนี้นะคะ จากกรุงเทพมหานครนะคะ ใส่อก 42 ก็จะเป็น S M L XL 2XL นะคะ เป็นไซส์ 2XL ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ตัวนี้นะคะราคานะคะ ราคาอยู่ที่ 990 บาทนะคะ ถ้าไซส์อยู่แค่ถ้า 2XL ขึ้นไปเนาะก็เป็น 3XL ก็คือไซส์ 44 เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 1,290 บาทนะคะ คุณลูกค้าคะ ราคามัดจำนะคะ Pre-order นะคะ 199 บาทค่ะ ที่เหลืออีกเนาะก็จะเป็นเก็บปลายทาง เก็บปลายทางก็ได้นะคะ เก็บปลายทางหน้าบ้านก็ได้ หรือว่าจะเป็นโอนก่อนส่งสินค้าก็ได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ รอบนี้นะคะนุ่มมี แมสนะคะ แมสผ้าขาวม้านะคะ แมสผ้าขาวม้าสวยๆนะคะ แถมไปให้นะคะ แถมไปให้ทุกเลยออเดอร์เลยนะนี่จ้ะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะค่ะ อย่างเงี้ยแถมไปให้ด้วยนะเนี่ยค่ะ แถมไปให้1ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ค่ะ แพ็คของกันนะคะ เราก็ใช้บริการนะคะ ใช้บริการจัดส่ง Flash Express เหมือนเดิมนะจ๊ะ แบบนี้นะคะ มอบไปให้แบบนี้นะคะ แพ็คใส่ถุงนะคะ ห่อ2ชั้นไปเหมือนเดิมเลยนะ นี่ค่ะ และเปอร์เซ็นต์ที่2จ้ะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ บริการรับตัดเสื้อนะคะ รับตัดเสื้อคู่เสื้อทีมเสื้อหน่วยงานนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ มีผ้าก็ส่งมาให้ร้านของเราตัดให้ได้นะคะ ทางร้านของเรามีแพทเทิร์นสวยๆนะคะ มีแบบเสื้อสวยๆให้เลือกถึง 9 แบบมั้งตอนนี้นะ ตอนนี้น่าจะมีอยู่ทั้งหมด 9 แบบแล้วนะคะ ของคุณผู้หญิงนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ วิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิตบริหารธุรกิจนะคะเนี่ยค่ะ สวมใส่ไปทำงานนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ สวมใส่ไปทำงานได้เลยนะ เสื้อผ้าขาวม้าของเรานะคะ สวยๆ ทรงสวยใส่สบายนะคะ ทรงสวยใส่สบายไม่ร้อนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยค่ะ ใส่นะคะ ใส่ออกงานนะคะ ธีมผ้าขาวม้าก็ใส่ได้นะจ๊ะ ธีมผ้าขาวม้า วันผ้าไทย วันผ้าพื้นเมืองนะคะ ใส่ได้เลยจ้า คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะ add ไลน์มานะ มา pre-order นะคะ สีนี้มีได้อีกหลายตัวอยู่นะ ได้อีกเป็น10กว่าตัวอยู่นะคะ คุณลูกค้าทักเข้ามาได้เลยนะ มัดจำแค่199 บาทนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ มีบริการนะคะ จัดส่งฟรี แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ คุณลูกค้าสะดวกแบบไหนก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้นุ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย แล้วก็เพจ Facebook แม่มะลิผ้าไทย101ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ